เรื่องราวประชาสัมพันธ์ดีๆกันหน่อยคุณผู้ชมครับโลตัสนะครับก็ไปจับมือกับทาง SMED Bank นะฮะและสสวจัด Online Business Matching นะฮะดันสินค้า SME ไทยขึ้นห้างฝ่าวิกฤตโควิด -19 ครับคุณผู้ชมครับลองไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ โดยโลตัสนะครับได้ร่วมมือกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า SME D Bank นะฮะและสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจนะฮะหรือว่า Business Matching นะฮะทุกเดือนประเดิมครั้งแรกครับผ่านทางออนไลน์เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาเปิดโอกาสนะครับให้ผู้ประกอบการได้พูดคุยกับทีมงานจัดซื้อของโลตัสโดยตรงครับในทุกหมวดหมู่ของสินค้าตามแผนงานเพิ่มการรับซื้อสินค้า SME ทุกปีนอกจากนั้นครับยังจัดสัมมนาติวเข้มครับเชิญ SME ทั่วประเทศเจาะลึก Insight นะฮะค้าขายกับ Modern Trade ทางด้านนางสาวสลิลลา ศรีพันธ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านบุคคลและความยั่งยืนโลตัสกล่าวนะครับบอกว่าโลตัสได้สนับสนุนผู้ประกอบการ SME มาอย่างต่อเนื่องผ่านการเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าและการยกระดับมาตรฐานการผลิตของสินค้าไทยการแพร่ระบาดของโควิด -19 สร้างความท้าทายกับธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ SME ที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากการจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจทุกเดือนจะช่วยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME ที่มีศักยภาพได้มีการเจรจาทางการค้าโดยตรงกับโลตัสเพื่อคัดเลือกสินค้าในทุกหมวดหมู่จำหน่ายในช่องทางของโลตัสทุกสาขาทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ด้วยครับ นี่นะฮะเป็นเรื่องราวดีๆของทางโลตัสที่เขาฝากมานะครับ
ค่ะผู้ประกอบการ SME ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะ